สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สำเร็จนะครับชุมชนวัดราชวรินทร์นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับประธานชุมชนนะพี่ต้อยนะครับ แล้วก็เป็นคุณยายนะครับ ติดเตียงนะครับ เนื่องจากหายจากโควิดนะแล้วก็ติดเตียงเลยครับ
โควิด
มีความจำเป็นที่จะต้องใช้แพมเพิร์สนะครับ เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวถามพี่ต้อยก่อนนะครับ รู้สึกไงครับ วันนี้เป็นตัวแทน
รู้สึกดีใจนะคะว่าเราเราก็เป็นส่วนหนึ่งของในชมรมด้วยชมรมช่วยอาม่ามาตลอดเลยตั้งแต่เตียงแล้วก็
ครับ
ออกซิเจน
ออกซิเจน คุณคุณยายอ่ะหมอบอกว่าไม่รอดแล้วแต่กลับมารอด แล้วก็ช่วยเป็นเพื่อนด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ทีนี้พูดหน่อยครับ รู้สึกไงครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยเหลืออาม่าอาม่าไม่ไม่มีเลยได้แต่ได้แต่ค่าคนแก่เจ็ดร้อย
ครับ
ร้อยเจ็ดร้อย
เออเขาแปดสิบแล้วทำไมยังได้เจ็ดร้อยอยู่
ครับ
เพราะเวลาเราไปเบิกเราก็เบิกได้แค่ห่อเล็กๆสองร้อยหกสิบ
ครับ
ขอบคุณที่ช่วยเหลือค่ะ
ครับอันนี้เปิ้ลนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ พี่น้องท่านใดที่อยู่ในธนบุรีคลองสานจอมทองนะครับ ต้องการให้ความช่วยเหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดได้
ต้องการการช่วยเหลือไอ้โรงเตียงหรือวีลแชร์ หรือแพมเพิร์สหรือของใช้สำหรับผู้ติดเตียงนะครับ ติดต่อได้เลยครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับนะครับทำแล้วก็พูดพูดแล้วก็ทำครับ
โอเคครับ
ครับผมก็ตัวแทนชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับ วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มามอบแพมเพิร์สให้อาม่าขอให้อาม่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ
อ่ะอ่าครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ้าท่านใดอยากจะบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ติดต่อมาให้ชมรมของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ก็พวกเราขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ